เตรียมมือนะครับ อ่ะเรามาลุ้นกันนะครับ ชิงที่หนึ่งจะเป็นใครในวันนี้นะครับ กับคอมแบทบีบีกันครั้งที่สามนะครับ เรามาลุ้นกัน ลุ้นกันไปยิงกันไปนะครับข้างบนก็ลุ้นกันเข้าไปข้างล่างก็ยิงกันเข้าไปนะครับ ทางบนเดิมพันนะครับหมูกระทะนะครับ เลี้ยงทั้งร้านนะครับสปิริตบอก
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
อ่ะทางนู้นเดิมพันลายต่อครับแปดริ้วครับ แปดริ้วนะครับวันนี้บอกนะครับถ้าชนะนะครับลงอ่างอย่างเดียวนะครับ สปิริตขอไปด้วยนะครับ โอ้โห ใช่ครับคู่นี้อนาคตชิงแชมป์ประเทศไทยแน่นอนนะครับดูแล้วนะครับ นะครับช่วงนี้ก็ ทีมแปดริ้วนี่ก็ จะมีทีมนะครับบิงบูเลตเข้ามาผสมด้วยนะครับแต่นะครับช่วงนี้นะครับก็บิงบูเลตก็เริ่มเข้าไปลูกสีด้วยนะครับยังไงก็ ช่วยตามเชียร์นิดนึงนะครับ นะครับเป็นกำลังใจให้ทางบิงบูเลตนะครับเพราะว่ากำลังเข้าลูกสีนะครับ บิงบิงครับ ทีมบิงนะครับบิงบิง AISAWAN ครับ จากเลยครับอืม ไม่เคยได้ยินชื่อ อันนี้ทีมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ทีมใหม่ล่าสุดเลยครับ เพิ่งหัดเล่นกันสปิริตก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ โอ้โหเสียงมันเล้าจริงๆครับ โคตรเล้าเลยครับ เสียงเล้ามากครับเล้าจริงๆครับเสียงอย่างเล้าเลยครับ ไปแล้วครับเสียงเล้าครับ นะครับทีมพี่จอร์จบอกนะครับทีมคุณซุ่มอยู่เอ้ยทีมที่ซุ่มอยู่นะครับ ยังไงเตรียมดูนะครับผลงานนะครับปีหน้านะครับเตรียมดูผลงานของบิงบีบีนะครับ นะลูกนะ โอ้โห ยิงกันเข้าไปครับมันมากครับคู่นี้สุดยอดครับ สุดยอดของคู่ชิงที่หนึ่งครับโอ้บุกกันเข้าไปครับ โอ้ย โอ้ย ต่างคนต่าง จะชิงชัยกันนะครับตอนนี้ โอ้โหสั่งงานกันสุดยอดมากครับแต่ละทีม
ดีจะหมดแล้ว หมดเวลา
หมดเวลาครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับขอแต้มด้วยครับ ขอแต้มนิดนึงนะครับ